ครับกราบสวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งนะครับรายการ The Story หนึ่งสี่เจ็ด ครับมีเรื่องราวดีๆครับของนักกีฬาสนุกเกอร์ที่หลายคนติดตามแล้วก็อยากเห็นผลงานของเขาแหมวันนี้เราเดินทางไกลมาฮะมาถึงรังสิตปทุมธานีนะครับอาจารย์ต่าย
ก็เรามาบุกปทุมธานีนะครับ
ครับ
ที่นี่ก็เรียกว่ารังสิต
โอ้โหนะ
ก็ใน อี พี ก่อนๆนั้นเราก็เอาแบบพวกระดับคับประเทศเนาะ
ใช่
มาให้พวกท่านได้ชมได้ดูนะฮะว่าฟังว่าประวัติของบุคคลเหล่านั้นเป็นยังไง มาในครั้งนี้นะครับ
ครับอาจารย์
เราจะเป็นดาวรุ่ง
อือฮึ
ต้องถือว่ายังเป็นดาวรุ่งอยู่นะเพราะอายุยังน้อย
ครับ ใช่
ยี่สิบต้นๆนะครับ
ฮะ
เขาคนนั้นก็คือ พุทธรังสิตครับ
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หินสุดนะครับ
นะฮะเด็กคนนี้บอกเลยครับว่าเป็นของดีจากรังสิตนะครับที่ทุกคนนั้นเฝ้าติดตามผลงานของเขาแล้วก็โตวันโตคืนนะเด็กคนนี้
ครับ
ซึ่งบอกเลยครับว่าประวัติของเขาเนี่ยน่าสนใจมากนะอาจารย์เขาบอกว่าเป็นเด็กคนหนึ่งที่ชอบสนุกเกอร์มากจริงๆรูปร่างเขาเนี่ยน่าจะเล่นกีฬาอย่างอื่นนะ
อืม เอางี้ให้พุทธเล่าให้ฟังดีกว่า
อ่า
เราเป็นคนที่ไหนพุทธที่นี่เลยไหม
ก็ที่นี่ครับเกิดที่รังสิตเลยครับ
เหรอฮะ
อืม
ใช่
รังสิตอยู่อยู่ในจังหวัดไหมอยู่อำเภอหรืออะไรยังไง
ก็อยู่ตรงนี้ครับมันเขาที่เรียกเขามันเป็นรังสิตอะครับ
อ๋อเขาเรียกเป็นอำเภอรังสิตใช่ไหมที่ตำบลหรืออำเภอ
เป็นเหมือนเทศบาลตำบลอะไรเงี้ย
อ๋อ
ใช่ใช่ก็ติดเจริญกว่าในปทุมธานี
ใช่ใช่
เจริญกว่า
อ๋อ
เดี๋ยวรังสิตน่าจะเป็นอำเภอมั้ง
ครับ อำเภอรังสิต
อำเภอรังสิตจังหวัดปทุมธานี
เมืองรังสิตอะไรอย่างเงี้ย
เมืองเขาเรียกเมืองรังสิตเทศบาล
เมืองเมืองรังสิตครับไปไปมาๆเนี่ยโอ้โหแล้วอยู่ๆมาชอบสนุกเกอร์ตั้งแต่ตอนไหนมีความรู้สึกเอยอยากจะเล่นสนุกเกอร์ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ยังไง
ก็คือเคยเล่นเทควันโดมาก่อนครับ
เออ
เล่นเทควันโดมาก่อน
อ๋อเป็นนักเทควันโด
เข้าท่า
นะสายอะไรครับถึงสายไหน
สายแดงครับจะสอบขึ้นสายดำอะไรประมาณนี้
อ๋อสายแดงอ่าตอนแรกมันจะมีพื้นฐานคือสาย
สายเหลืองสายขาวสายน้ำตาลสายเขียวอะไรเงี้ย
สายเหลือง อ่าอ๋อครับเล่นเทควันโด
เรียนที่ไหน เรียนที่ไหน
เรียนที่รังสิตเนี่ยครับ
ที่โรงเรียนรังสิตเลยใช่ไหม
อืม
ที่มันของเป็นศูนย์เทควันโดอะครับ
ครับ
อ๋อ
จะเปิดที่รังสิตนี่แหละ
อ่า
อ๋อแล้วแล้วเรียนหนังสือเรียนที่ไหน
เรียนหนังสือก็เรียนที่รังสิตนะครับตรงรังสิตวิทยา
รังสิตวิทยา
อืม
ใกล้ๆบ้านเหมือนกัน
ครับเล่นเทควันโดตอนนั้นเล่นน่าจะหลายปีอยู่นะเพราะกว่าจะสอบได้สายขนาดนั้น
อ่าแต่ก็เหมือนเล่นเหมือนออกกำลังกายไปด้วยครับ
อ๋อเป็นคนขี้โรคไหมเด็กๆมีปัญหาเรื่องสุขภาพเลยเปล่า
ไม่มีครับ
ไม่มีนะแข็งแรงดี
แข็งแรงฟิตครับ
โอเค
วิ่งทั้งเดินทั้งวันทั้งคืน
อ๋อเหรอฮะทำไมฮะมันดีดหรือไง
ครับดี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 
ดีด ดีดใช่ไหมโอเคอ่ะคุณพ่อหลังจากเล่นเทควันโดนู่นนี่นั่นเสร็จแล้วยังไงมันจับพลัดจับผลูมาอยู่สนุกเกอร์ได้ยังไง
ก็คือพ่อเปิดร้านเช่าพระครับที่ตลาดรังสิตคือข้างบนเป็นโต๊ะสนุกข้างล่างก็เป็นร้านแบบ
อืม
ขายสร้อยพระแล้วก็รับเช่าพระอะไรเงี้ยครับดูพระ
ครับ อืม แล้วไงพ่อเป็นคนแนะนำเลยต้องเล่นสนุกหรือว่าเราเห็นแล้วมันมี
ไม่ครับก็คือแบบว่าเหมือนเห็นลูกค้าที่โต๊ะเล่นอะไรประมาณเนี้ยก็เลย
อ่า
ไปแทงเล่นอะไรประมาณเนี้ย
ตอนนั้นมีการเรียนการสอนหรือยังหรือว่าได้มาฝึกสอนหรือยังครับ
อย่างเขาก็แทงแทงเองแล้วก็
อ่า
คือพ่อแทงนกพอเป็นอยู่แล้วแหละ
เดี๋ยว
อ๋อ
แล้วก็
ถามนิดนึงคือคุณพ่อเช่าแผงพระใช่ไหมครับเพื่อเพื่อ
มันเป็นตึกอะครับ
เป็นตึก
อืม
เป็นตึกข้างล่างเป็น
ตึกนั้นน่ะแผงพระเป็นของคุณพ่อ
ใช่ใช่
แล้วโต๊ะเป็นของคุณพ่อป่ะ
ก็เป็นของคุณพ่อครับแต่ก็มีหุ้นส่วนกับเพื่อน
อ๋อเข้าใจละอ่ะ
อื มก็เรียกว่าเป็นกิจการที่คุณพ่อเขามีอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
นึกว่าแบบไปตามคุณพ่อเล่นสนุกอยู่แล้วไปตาม
อ่า
ไม่ไม่ไม่
เลยเห็นเลยชอบอ๋อไม่ใช่
ใช่ตอนนั้นประมาณอายุเท่าไหร่ครับที่ไปเล่นสนุกเองโดยที่มีพ่อเนี่ยชักนำไปตอนนั้นประมาณอายุ
ตอนนั้นเปิดเปิดร้านพระกับโต๊ะสนุกก็ประมาณแปดแปดขวบแล้ว
แปดขวบสูงเท่าไหร่แล้วตอนนั้นแต่พูดเป็นคนตัวใหญ่เนาะ
อ๋อ ใช่สูง
ร้อยเจ็ดสิบได้มั้งเอ้ยปห้าสิบขวบผมร้อยเจ็ดสิบกว่าร้อยแปดสิบ
โอ้โหนี่มันเด็กยักษ์นะฮะ
ผมยืนท้ายแถวตลอด
แล้วฮะเด็กยักษ์นะฮะคุณนี่เด็กยักษ์
ไหน
ใช่ใช่
จริงๆเพราะว่าคุณพ่อนี่เขาก็เกือบสองเมตรนะคุณพ่อเขา
เดี๋ยวนะแปดขวบร้อยเท่าไหร่นะ
โอ้โหร้อยเจ็ดสิบ
มันน่าน่าจะเกินร้อยห้าหกสิบอะครับมันสูงกว่าเด็กปกติอะ
แล้วฮะ แล้วฮะโอ้โหนะก็เรียกว่ายืนหลังห้องตลอดถูกไหม
โอ้
ใช่ใช่
เวลานั่งเรียนนี่ชอบเลยอยู่หลังห้อง
ครับมองไม่ค่อยเห็นเลยครับ
สบายอ่า มาเล่นสนุกตอนแปดขวบแล้วโอเคแน่นอนเพราะว่าคุณพ่อเนี่ยถือว่าเป็นแรงบันดาลใจให้เรา
แปด ใช่ครับ
ไปเล่นตอนนั้นเนี่ยเชื่อเหลือเกินว่าน้องพุทธก็ยังไม่มีความรู้เรื่องสนุกใช่ไหม
ใช่ครับคือแทงเล่นๆอะไรเงี้ย
แทงเล่นๆแล้วยังไงไปไปวิวัฒนาการมาได้ยังไงต่อ
จับ แล้วก็หยุดหยุดเล่นไปครับก็มาเรียนเทควันโดอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็มาเรียนกับอาจารย์โจพีเอสคนหนึ่งครับ
อืม อ๋ออาจารย์โจ
เดี๋ยวก่อนจะกลับไปหาที่เป็นอาจารย์ขอย้อนกลับไปนิดนึงว่า
ครับ อืม
มันอย่างที่พี่ต้นถามว่า แรงบันดาลใจอ่ะเราเราเราก็อยากเล่นเพราะว่ามีโต๊ะเนาะ
แค่นั้นแค่นั้นนะคือแบบ
ไม่ต้องจ่ายค่าใช้จ่าย
ใช่
ใช่ใช่ใช่
อ่า
ไม่ได้เสียอะไร
แล้วตอนยังยังเริ่มเริ่มก๊อปปี้ใครหรือยังว่าเอออยากเก่งเหมือนคนคนนี้นี่ไม่คิด
ไม่อะก็เหมือนแบบทำการบ้านมาเบื่อๆก็คือไปแทงเล่นครับ
สนุก อ่าแทงระบายอารมณ์นะ
อ่า
ใช่ใช่ใช่
อ่าประมาณนั้น
ระบายระบายลมแทงคนเดียวแล้วก็บางทีพ่อขายพระโดนคนนี้หลอกมาพ่อก็เลยสั่งให้ไปเล่นกับคนนี้
บางทีก็ใช่ใช่
มีบ้างมีบ้างพ่อพ่ออยากเอาคืน
ใช่
อ่าแต่ว่าคุณพ่อนี่ก็เล่นสนุกเป็นนะพี่เอียนเนี่ย
เป็นเป็น
เป็นเป็น
นะฮะอ่าแล้วยังไงต่อพอเล่นไปเล่นมามันเกิดอะไรขึ้นถึงค่อยๆเอาจริงเอาจังกับมัน
อ่าวกกลับมาที่ไปหาอาจารย์โจนะ
อ่า อ่าเป็นยังไง
เหมือนผมว่าแทงโอเคขึ้นระดับหนึ่งอะครับเหมือนแบบ
อืม
แทงด้วยตัวเองอะเป็นระดับหนึ่งแล้ว
ระดับหนึ่ง
อ๋อ
แล้วก็เหมือนแบบอยากให้ลองมีพื้นฐานที่ถูกขึ้นมาหน่อย
ครับ
ใช่
ก็เลยเรียนกับอาจารย์โจ
ก็เป็นความคิดที่ดีนะของของผู้ปกครองนะเพราะว่า
ใช่ ครับ
ถ้าเป็นแบบเล่นเป็นครูพักรักจำเนี่ยมันมันเก่งได้นะ
อืม
แต่ว่ามันต้องใช้เวลาผมว่าผมว่ายาก
มันต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองถูกไหมอาจารย์
ใช่อย่างนี้อย่างอย่างตีกอล์ฟบางคนจะมีมีครูฝึกนะฮะมีโค้ชให้จับอ่า
อ่าใช่ครับ มีเทรนเนอร์ นะฮะ
คือตอนนั้นที่เรียนคือเหมือนเอาพื้นฐานเริ่มต้นให้ถูกก่อน
ใช่ใช่
ครับ
คือถ้ายืนจับคิวอะไรประมาณเนี้ย
สำคัญครับ
อืมใช่การเข้าเหลี่ยม
ใช่ใช่ใช่
ต่างๆไปเรียนอาจารย์โจนานนานไหมครับตอนนั้น
ผมก็จำไม่ได้แล้วแต่ก็พอเรียนแล้วก็หยุด
อ่า อืม
หยุดแล้วก็มาแทงเองซ้อมเอง
ซ้อมเองเลย
แล้วก็ถึงจะไปเรียนกับอาจารย์ต่าย
ตอนนั้นซ้อมเองเนี่ยแทงได้ถึงขนาดไหนสองสามแดงหมดโต๊ะไหมหรือตั้งจุดสีหมดโต๊ะหรือว่าแทงแค่ลง อ่ะ
ผมก่อนไปหาอาต่ายตอนนั้นสิบขวบผมก็แม่นแล้วนะแม่นแล้วนะใช่ไหม
ไม่รู้
คือ
คุณนี่
แม่นไปพูดเองไปพูดเองได้ไงว่าแม่น
ใช้ได้นะเนี่ยนะ คุณนี่เป็นเด็กใช้ได้ เป็นเด็กที่ชมตัวเอง
ชมตัวเอง
ไม่ผมผมพอจำได้แล้วว่า
เออใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ครับ
เอ่อที่บอกว่าแปดขวบสูง
ผมก็แม่นนะ
แปดขวบเนี่ยสูงร้อยเจ็ดสิบผมผมพอจะวกได้ว่าตอนก่อนนะฮะ
เออ เออ นะ
ก่อนที่เขาจะไปหาผมเนี่ยใช่
ผมก็
ครับ
เขาเริ่มโตแล้ว
สูงครับ
สูงแล้วใช่ไหม
แล้วแล้วคุณพ่อบอกว่าสิบขวบบอกอะไรนะ แล้วตัวเขาค่อนข้างเจ้าเจ้าเนื้อหน่อยเจ้าเนื้อด้วยเจ้าเนื้อด้วยอ่า
อย่างกับผู้ใหญ่ เอาเจ้าเนื้อด้วยคุณพ่อเลี้ยงดีคุณพ่อเลี้ยงดี
เนื้อเลย โอ้ตัวเบ้อเร่อเลย
ครับผม
อะไร
เป็นยังไงหลังจากนั้นมาเจออาจารย์ต่าย มาเรียนกับอาจารย์ต่ายประมาณจำได้ไหมช่วงอายุเท่าไหร่หรือว่าปีอะไร
สิบ
สิบขวบได้
สิบขวบ
ไปปลายสิบสิบต้นประมาณ
อ๋อสิบ ประมาณปลายๆแล้วสิบจะย่างสิบเอ็ด
อันนี้ก่อนจะไปไปเรียนกับผมที่ที่ซอยเสือใหญ่เดี๋ยววกกลับมาที่รังสิตอีกนิดนึง
อืม อ่า
ที่เล่นที่โต๊ะที่คุณพ่อทำโต๊ะน่ะมีรุ่นพี่ไหม รุ่นที่ที่ ตอนนั้นใครดีที่สุดในย่านนั้นในโต๊ะนั้นอ่าใครเป็นมือหนึ่งใครเป็นมือหนึ่ง
ในแหล่งศูนย์รวมพระ มีคนเก่งๆไหม
ในย่านนั้น
มีชุดพวกพี่ทานพี่ต่อเนี่ยที่เขาเล่นกันคือแทงได้หลายชุดแล้ว
อ๋อพี่ทานพี่ต่อ ทานรังสิตพี่ต่อ
อ๋อ
พี่ต่อ
ตอนนั้น
ครับ
ก็ไปเล่นอยู่
แล้วก็แต่ก็มีพวกเล่นพระแทงดีเยอะเหมือนกันพวกเล่นพระ
หลายคนใช่ไหม
แทงลูกเก่งเหมือนกัน
ใช่ใช่
ก็มาแทง
พวกเล่นพระก็คือพวกที่ประกอบอาชีพ
ใช่ใช่พวก
ครับ
รับซื้อขายพระ
ใช่ครับเวลาว่าง
อืม
เช่าพระใช่ใช่
เขาจะเยอะไงเขาก็คือแทงลูกเล่นสนุกกัน
อ่าประมาณนั้นเนาะอ๋อก็มี
ครับ คุณพ่อมีไหมช่วงนั้นแบบว่าให้เล่นสนุกแล้วอยากให้เอ้ย เอาอาชีพพระของพ่อด้วยไปเรียนรู้ด้วยอะไรเนี่ยมีสอนไหมพ่อ
โหตอนนั้นสิบสิบขวบยังไม่รู้เรื่องครับ
ไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหม
คือมันเด็กเกินครับคือแบบยังไม่รู้อาชีพ
ไม่ไม่รู้เรื่อง ครับ
ตรงนั้นไม่ได้
อะไรไม่รู้ไม่รู้จะโตขึ้นอยากเป็นสนุกเรือตอนแรกก็คือเล่นๆไปก่อน
คือยังไม่รู้เลยว่าจะเป็นอะไรใช่ไหม
ไม่รู้ว่าจะมาเล่นขนาดนี้
โอ้โหถือว่าจับพลัดจับผลูมานะนะอาจารย์
ก็เป็นอะไรที่ที่ที่ผมบอกว่าเหมือนบังคับเป็นอ่ะอ่าเพราะว่าบ้านก็เหมือนบ้านมีโต๊ะอ่ะ
อืม อ่า
ก็คือกีฬาที่รู้จักก็
ครับ
ใช่ไหม
คือมีแค่กีฬาสนุก
ใช่บ้าน
ที่ผมรู้จัก
อืม
มีโต๊ะก็เรียกบังคับเป็นอ่ะหลายๆนักกีฬาหลายๆคนเนาะหลายๆท่านก็จะเป็นลักษณะเนี้ย
ครับ
คือเกิดมาปุ๊บมันก็ต้องเป็นอ่ะ
อ่าถูกเพราะว่าสภาพแวดล้อม
ใช่ไหม ใช่ใช่ประมาณ
สภาพแวดล้อมด้วยตอนนั้นได้ดูไหมนักกีฬาต่างประเทศเป็นใครที่ชอบหรือนักกีฬาในประเทศไทยที่ชอบพุทธเห็นหรือยังตอนอายุสิบกว่าขวบ
ตอนนั้นก็จะมีพวก
อ่าที่รู้จัก
พี่อิดพีเอฟมั้งครับพี่อิดพีเอฟที่มันถ่ายถ่ายทอดสดช่องสิบเอ็ดอะไรประมาณนี้
อ๋ออีเอฟ อ๋อสมัยก่อนเนอะ
สมัยก่อนเลยครับ
อ่า
ที่ทูทูน่าจะยังไม่ถ่าย
ตอนนั้นเห็นทั้งสองคนเป็นไงบ้างไม่ว่าจะเป็นพี่เอฟหรือพี่อิดเป็นยังไงไหนพูดพี่เอฟหน่อย
มันเด็กอ่ะคือไม่รู้เรื่องก็คือแบบ
อ่า เอองงไม่รู้ทำไมเขา
แต่แค่รู้ว่าแค่รู้ว่าเขาแทงลงลงง่ายยังอะไรประมาณนี้แต่ไม่รู้ว่าการเดินขาวอย่างนี้คือแบบเก่งนะเดินขาวทางนี้คือไม่ดีอะไรประมาณนี้
เก่ง อืม ครับ
โอเคงั้นย้อนกลับมารังสิตดีกว่า
อืม
ถามว่านอกจากพี่ธานนะครับแล้วก็ใครนะฮะพี่ต่อ
พี่ต่อ
ตอนนั้นน่ะเคยไปดูไหมที่เขาเล่นแบบแมตช์พิเศษกันนะเออเล่นหกแดงกันนะฮะมีที่เก่งกับพี่ธานพี่ต่อมีไหมมีอีก
ก็มีก็มีพ่อเคยพาไปดูแบบเหมือนเขาเล่นแมตช์พิเศษกันที่โต๊ะ
อ่ามี
อืม
ขวดแก้วครับ
อ๋อขวดแก้ว
หมี พี่หมีคอนถมมั้งเล่นกับพวกพี่ปินพิจิตรอะไรประมาณ
อ่า
ประมาณนั้นก็
เป็นยังไงตื่นเต้นไหมไปดูแล้วมันประทับใจไหม
มันก็ไม่ไม่ไม่ชอบมันเหม็นเหม็นควันบุหรี่
หรือว่างงง ไม่ชอบด้วย อ๋อเป็นความบุหรี่ด้วย สักพักหนึ่งเราก็เลยมาดมบุหรี่เลย
มันไม่ดูผมไม่ดูบุหรี่
ไม่มี <laughs> ไม่มีนะโอ้โห
เป็นเด็กดีฮะ
เด็กดีใช่ไหม
อบายมุขไม่แตะเลย
ไม่ยุ่งเลยนะคนนี้
ไม่ยุ่งไม่ยุ่ง
ไม่สนใจเรื่องอื่นเลยใสๆเลยนะใสๆ
ใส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 เลยใสใส
ไม่ใส่อะเทาๆครับ
เลย <laughs> นะ
ครับก็หลังจากนั้นแล้วพอ
ที่ อืม
ตอนนั้นพอครบเรียนอาจารย์โจมันเก้าขวบได้ไหม
เก้าขวบแล้วผมก็เหมือนแทงเองซ้อมเองมาเรื่อย
อืม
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 ๆแล้วก็เหมือนตอนแรกพ่อจะให้ไปเรียนกับอาจารย์ศักดิ์ชัยเหมือนกัน
อ่
ครับ
ก่อนก่อนก่อนจะมาอาจารย์เหมือนตอนนั้นที่ดูเบอร์เหมือนจะดูหนังสือคิวทองครับ
า มาเจออาจารย์ต่าย อ๋อใช่ใช่ใช่
อืม
สมัยก่อนมันดูหนังสือ
อ๋อเพราะว่ามันจะไม่มีพวกโซเชียล
ครับ
ใช่ใช่ใช่ดูตาม
ถูกไหมฮะ
อาจารย์โจสมัยนั้นก็ก็จะดังเพราะว่าแกอยู่ค่าย
หนังสือ
พี ที เอส
ใช่ใช่ใช่
อืมเหรอฮะ
ของอาจารย์อาภรณ์นะฮะ
อ๋ออาจารย์อาภรณ์ครับ
อ่าซึ่งเป็นเป็นรุ่นเก่าๆและรุ่นบุกเบิกที่ที่สอนสนุกนะฮะ
เรียนพื้นฐาน
ครับ
ใช่ครับ
ค่ายอาภรณ์อาจารย์ตี พี ที เอส อย่างเงี้ยฮะก็พี
อ่าตี ครับ
ที เอส ชายโซโหก็ พี ที เอส นะฮะอาจารย์โจประมาณ
ครับ แล้วก็มันมาเรียนไงจะตายตอนสิบสิบขวบอะครับ
สิบขวบ
สิบได้มั้งตอนนั้นไปเรียนกับผม
หลังจากนั้นก็เหมือนจริงจังเลย
อืม
พอปิดเทอมก็ไปซ้อมกับอาจารย์ต่ายอยู่เรื่อย
ตอนปิดเทอมนี่มาเลยมาซ้อมเลย
ซ้อม มามา
วันธรรมดาถ้าจำไม่ผิดน่าจะเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมเสาร์อาทิตย์
เหมือนเหมือนจะเอาจริงเลย
อืม
เสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์แล้วก็ปิดเทอมก็มา
เสาร์
ปิดเทอมก็มา ตอนนั้นโดนการฝึกซ้อมอาจารย์ต่ายนี่เพราะว่าอาจารย์ต่ายส่วนใหญ่กว่าจะ ให้แทงลูกได้นี่ใช้เวลานานนะ
ก็ใช้เวลานานครับซ้อมเดี่ยวแทงลม
นานใช่ไหม มีเบื่อไหมมีเบื่อไหมเช้าอาจารย์ต่าย
ก็นิดหน่อยครับแต่บางทีเขาก็ให้ซ้อมคู่กับพวกพี่ๆในโต๊ะตอนนั้นมีพวกพี่จิอะไร
อ๋อ ตอนมาซ้อมอาจารย์ต่ายตอนนั้นมีใครคนอื่นไหมพวกนักกีฬาคนอื่นที่เริ่มมาซ้อมอาจารย์ต่ายเห็นบ้างไหมใครเก่ง
ตอนนั้นผมมีพี่นัทแต่ริวอ่ะเขาตอนนั้นเขาเข้ามาหาอาจารย์
ๆโอ้ อ่ะฮะ
พี่นัทตอนนั้นน่าจะประมาณยี่ห้ายี่หกเลยมั้ง
ใช่กำลังเฟี้ยวเลย
กำลังเฟี้ยวเลย
แม่นมากนะ
พี่นัท
ผมผมแบบเนี้ย
ชิม พี่ชิมพี่นัทพี่ชิม
หล่อๆนะพี่เพียง
<laughs> อ่าไว้หางลากไซ
ใช่ใช่ใช่
อ่าถ้ามองน้องพุทธเนี่ยเป็น generation ไหนครับอาจารย์ที่มาอยู่กับอาจารย์
เออถ้าเปรียบเอางี้ดีกว่าตอนนั้นผมผมทำ เป็นครูฝึกเนาะเป็นโค้ชอยู่อยู่
ครับ ทีมชาติ
อยู่ที่ศูนย์ฝึก
อ่า
อ่า academy เนาะของของราชมังคลามันก็จะเป็นรุ่นรุ่นเนาะรุ่นแรกก็จะเป็น
ครับ
รุ่นพวก F อ่ารุ่นชิมนัดก่อน
ก่อน
อ่าชิมนัดก่อน
อ่าพระ แล้วก็ F
อิด
ก่อน
ภาสกร
อืม
นะครับตุ๋ยบางบอน
ครับ
อ่ารุ่นมาก็จะเป็นอ่านุชจันทร์
อืม
พี่หมูพี่แมน
เปาสัมเปาจันทร์อ่าก็ต่อมาก็จะเป็นหมูก็มา
เป่าจัน หมู
พร้อมแมนคอนถม
อืม โอ้โห
จะเป็นรุ่นรุ่นนะฮะรุ่นไปหมดนะฮะรุ่นมาก็จะเป็นรุ่นอะไรนะ
ครับ รุ่นพุทธนี่น่าจะประมาณรุ่นรุ่นแปดรุ่นเก้า
แทบจะท้ายๆแล้ว
ท้ายๆแล้ว
ครับ
รุ่นมีรุ่นน้องอยู่แค่รุ่นเดียวชุดเดียวมั้ง
ชุดเดียว
แล้วศูนย์ก็ปิด
อื
ใช่แล้วก็ปิดยาวสี่ห้าปี
ม อืม
พุทธเข้าเข้าศูนย์อายุเท่าไหร่
ประมาณสิบสามสิบสี่
สิบสามสิบสี่เอาแค่ก่อนจะเข้าศูนย์เนี่ยวกกลับมาตอนไปทำเสือใหญ่ตอนนี้
อืม
อ่าเขาลืมมานั้นอะไรบ้างสอน
เรื่องนานมาก
ลอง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 เกริ่นเนี่ยเรื่องเท้าความทรงจำที่ตอนนั้น ที่ตอนนั้นเราแทงได้ขนาดไหนยังไง
หกแดงหมดโต๊ะไหม
ตอนนั้นไม่ไม่หมดอะแต่มันก็แทงเป็นชุดอะครับ
สิบขวบ อ่าสามชุดสองชุดมีสองสามชุดมี
แล้วก็มีลูกไกลๆอะแม่น ลูกไกลๆอะแม่นเลยแต่ลูกง่ายๆงัดไม่รู้เป็นอะไร
อ๋อ
คือลูก
เพราะประมาทหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
เหรออ๋อเวลาลูกง่ายๆนี่
ลูกยานี่ลงเลย
เหรอโบบะนะ
ตบต้องตบเสียงดังเลยนะ
เหรอฮะ
คือคนอยู่ข้างๆไง
คือถ้าไม่ดังเนี่ยแล้วไม่ใช่พุทธรังสิตโอ้
ใช่
แทงแรงแทงแรงมาก
แทงแรงมากเพราะด้วยด้วยพละกำลังด้วยน้ำหนักด้วย
แทงแรงแทงแรง เหมือนแทงเอามัน
เออรองเท้าที่ว่าตอนเสือใหญ่อะที่ซ้อมเนี่ยหาละอาตายตอนนั้นนะ เราได้ซ้อมยังไงอะไรยังไงแทงได้แค่ไหนละมันลืมๆละเท้าความทรงจำให้หน่อยดิ
ก็แทงได้หลายชุดแล้วครับ
อืม
แต่ไม่แน่ใจว่าหกแดงหมดโต๊ะไหมแต่ผมไปเรียนกับอาต่ายก็แล้วก็มาแทงเซนจูรี่ครั้งแรกในชีวิตคือตอนสิบเอ็ดครับแทงที่โต๊ะอาจารย์ต่ายแหละ
อืม โอ้โห เหรอโอ้โห
ร้อยหกแต้มจำได้
ร้อยหกแต้มเล่นคนเดียวไหมหรือเล่นกับใคร
ซ้อมกับ รู้รู้สึกอาจารย์ต่ายอีกคนหนึ่ง
อ๋อ
เป็นรุ่นพี่
เหรอฮะ
ครับ
จำได้ไหมคนนั้นใครไม่ได้อีก
พี่จิเนี่ยเจ้าของโต๊ะที่เนี่ย
อ๋อเหรอพี่จีเหรออ๋ออ๋อเหรออือฮะ
แทงกับพี่จิ แทงตอนสิบเอ็ด
คือ คือผมจะให้เด็กพวกนี้มีสมุดพกอยู่เล่มหนึ่ง
ครับ
ต้องแยกนะตอนนั้นเสือใหญ่ผมสอนส่วนตัวเนาะ
อ่า
ครับ
ครับ
ตอนนั้นผมก็เป็นครูฝึกอยู่ที่ที่ราชมังคลาด้วย
ใช่สองที่
ผมก็จะให้ให้จดบันทึกด้วย
อืม
ว่าคุณซ้อมเนี่ย ตั้งกระดูกงูอะไรเนี่ยคุณแทงร้อยคุณจดไว้
โอ
อันนี้คือซ้อมเดี่ยว
้ ครับอันนี้ปกติคนเดียว
ว่าไปนู่นนั่นแต่ซ้อมคู่เนี่ยมันเป็นอะไรที่ที่ มันใกล้ความจริงแล้วพอคุณซ้อมคู่แทงร้อยได้เดี๋ยวตอนแข่งคุณก็ทำได้
ครับ อื
นะอย่างอย่างพุทธก็ทำได้ตอนสิบเอ็ด
ม โอ้สิบเอ็ดขวบ
ใช่ตอนซ้อมสิบเอ็ด
ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่าสิบขวบเขาเข้ามาเขาเขาเขามีหมัดละ
อ่า
อ่าหมัดเขาหนักอยู่ละแม่นแม่น
ครับ ครับ ลูกแม่นลูกอะไรโอ้โหแทงแรง
ใช่
ก็คือก่อนจะแทงเป็นเกมได้ก็คือแบบเหมือนเราต้องซ้อมแบบ พวกรูปแบบอย่างเงี้ยคือให้หมดโต๊ะก่อน
ครับแพทเทิร์นต่างๆอืม
แล้วก็เหลืองถึงดำอย่างเงี้ยวนให้ได้สี่รอบสี่ห้ารอบมันก็จะเป็นร้อยแต้มแล้ว
อืม อืม อ่าฮะ
มันก็คือเหมือนกับเราซ้อมตรงนี้ให้ได้ร้อยแต้มก่อน
ครับ
ถึงจะเป็นเกมได้แบบ
อืมครับ
อ๋อเออ ซ้อมกับพี่จิเหรอ
ซ้อมกับพี่จิคือผมซ้อมเดี่ยวเสร็จประมาณ
แล้วฮะ อ่า
เที่ยงเที่ยงมั้ง
ครับ
ตอนบ่ายๆมันก็ซ้อมคู่เหมือนอาต่ายเขาผมเห็นผมเบื่อแล้วเงี้ย
มาเลย อ่าฮะ
ก็คือให้แบบรุ่นพี่มาซ้อมในเกมด้วย
ใช่ คุณจีตอนนี้อยู่ระยองนะผมรู้จักเขานะ
ใช่ใช่ครับพี่จิเจ้าของโต๊ะเนี่ย
แล้ว แล้วรู้สึกว่าคุณจีเนี่ยหลังจากนั้นคุณแทงเขาเขาเลิกเล่นเลยนะเขาเลิกเล่นเลยเพราะอาย
ผมก็ไม่ค่อยไม่ค่อยให้ซ้อมคู่พี่จิ
เพราะอายเลยครับคุณจีนะฮะ
ไม่คือคือเขา คือผมจะแบ่งเนาะตอนนั้นนะผมก็เหมือนกันผมจะแบ่งเช้าให้ซ้อมเดี่ยว
นะ ครับ
อ่าถ้าเย็นถ้ามีตอนบ่ายเนี่ยถ้ามีคู่
ใช่ ก็เห็น เบื่อเบื่อก็ซ้อม
เริ่ม
คนอื่น
คู่
เบื่อแล้ว
ก็ซ้อมคู่กัน ก็เป็นการพัฒนาตรงนั้นนะ
อืม ครับผม
ก็
แม่ ตอนนั้นไปอยู่ที่เสือใหญ่กำลังสนุกสนานเลยอาจารย์แต่เดี๋ยวเราต้องพักก่อน
ครับ พักแป๊บ
แล้วกลับมาชมในช่วงหน้าว่าหลังจากเสือใหญ่แล้วไปอยู่ที่ศูนย์ฝึกเป็นอย่างไรบ้างถูกไหมอาจารย์
ครับครับผม
โอเคครับ
พักสักครู่ครับ